ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไดอารี่ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับณหมู่บ้านกลางหุบเขาแห่งหนึ่ง บรรยากาศอันสวยงามของธรรมชาติที่นี่ ทำให้มีนักท่องเที่ยว คอยแวะเวียนกันมาอย่างไม่ขาดสาย และอีกหนึ่งสิ่ง ที่ดึงดูดผู้คน ให้มายังที่แห่งนี้ นั่นคือตำนานกรุพระโบราณ ที่ถูกซ่อนอยู่ภายในวัดร้าง ซึ่งตั้งอยู่ในป่าลึก วัดร้างแห่งนั้น เป็นวัดเก่าแก่ ที่ครั้งหนึ่งในอดีตชาวบ้านต่างพากันเดินทางไปกราบไหว้ ก่อนจะเกิดเหตุโจรบุกปล้น และฆ่าหลวงตาชื่นเจ้าอาวาสของวัดในขณะนั้น และได้ขโมยของในกรุพระของท่านไป แต่แล้วพวกโจรเหล่านั้น ก็ถูกอาถรรพ์เล่นงานล้มตายกันไปทีละคนจนต้องรีบนำของที่ขโมยไปกลับมาคืน ทำให้ไม่มีชาวบ้านคนไหน กล้าเฉียดเข้าไปใกล้วัดนั้นแม้แต่คนเดียว แต่ก็มีคนนอกหมู่บ้านจำนวนไม่น้อยที่ไม่เกรงกลัวและพากันมาแสวงหากรุพระโบราณ แต่ก็ไม่มีใครไปถึง สุดท้าย ก็ต้องพบเจอกับอาถรรพ์ จนมีอันเป็นไปแทบทุกราย วันหนึ่งตามาดก็ถูกตาสิงซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านตามตัวมาแต่เช้า และได้แนะนำให้รู้จักกับเสี่ยวง คนที่จะมาจ้างแก ให้นำทางไปยังวัดร้างแห่งนั้น เนื่องจากตามาดแกเป็นพรานป่าที่รู้เส้นทางเป็นอย่างดี โอ้ยข้าไม่เอาด้วยหรอก พวกที่เข้าไปก็โดนอาถรรพ์ตายไปหลายคนแล้ว พ่อผู้ใหญ่ก็เห็น ผมแค่อยากเข้าไปเห็นเป็นบุญตาไม่ได้เข้าไปทำอะไรไม่ดี ถ้าพรานตกลงผมจะให้เงินเพิ่มอีกแสนหนึ่ง เอ็งไม่ต้องกลัวหรอกไอ้มาด ข้าก็ไปด้วยจะได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ด้วยเงินจำนวนมากทำให้พรานมาดคิดอยู่ครู่หนึ่ง เพราะแกมีลูกเมียที่ต้องดูแล และเห็นว่าตาสิงก็ไปด้วย คงจะไม่มีปัญหาอะไร แกตัดสินใจตอบตกลง และได้บอกกฎว่า เมื่อเข้าไปแล้วให้ทำตามคำสั่งของแกทุกอย่าง ห้ามล่าสัตว์ในป่า หากมีใครบาดเจ็บจะต้องกลับกันออกมาทันที เมื่อตกลงกันได้ พรานมาศก็ขอกลับไปเตรียมตัวเพื่อออกเดินทางในวันพรุ่งนี้เช้า รุ่งขึ้น ทั้งสามก็ได้มาเจอกันที่ทางเข้าป่าท้ายหมู่บ้าน พรานมาศได้บอกให้เสี่ยวงกับตาสิงห์มายืนหลบอยู่ด้านหลังตน ก่อนแกจะพนมมือท่องคาถา เมื่อจบบท แกก็ก้มลงหยิบใบไม้บริเวณนั้นแล้วพลิกขึ้น เพื่อขอเปิดทางกับเจ้าป่าเจ้าเขา ก่อนจะออกเดินนำตรงเข้าไปในป่า โดยมีเสี่ยวงและตาสิงห์เดินตามมาติดๆทั้งสามเดินลึกเข้าป่าไปเรื่อยๆ ผ่านต้นไม้สูงตะงาน ที่ขึ้นเรียงรายหนาทึบจนเกิดเป็นร่มเงาปกคลุมทั่วทุกพื้นที่ เมื่อเดินกันมาได้สักระยะ เสี่ยวง ก็ร้องขอให้พลานมาดหยุดพักเพราะแกเดินต่อไม่ไหว ในตอนแรกพรานมาดก็ไม่เห็นด้วย เพราะแกกลัวว่าจะมืดค่ำเสียก่อน และต้องเผื่อเวลาขากลับด้วย เอานะ พักสักหน่อยคงไม่เป็นอะไรหรอก ข้าก็เหนื่อยเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นก็พักกันตรงนี้แหละ อย่าไปไหนไกลล่ะ จะทำอะไรก็ยกมือไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนเข้าใจไหม ว่าจบแกก็นั่งรอที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ส่วนเสี่ยวงกับตาสิงห์ก็พากันเดินแยกไปอีกทาง พรานมาดนั่งรอทั้งคู่อยู่นาน แต่ก็ยังไม่กลับกันมาเสียที จู่ๆก็มีเสียงร้องของสัตว์ดังระงมไปทั่วทั้งป่า พรานมาดรู้ได้ทันที ว่าต้องมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น สักพัก เสี่ยวงก็เดินกลับออกมาพร้อมร่างของงูขนาดใหญ่ ที่ถูกตัดหัวจนขาดวิ่น ก่อนที่เขาจะโยนมันลงตรงหน้าของพรานมาด เอ็งทำอะไรของเอ็ง ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามฆ่าสัตว์ในป่า ก็มันจะฉกผมพรานจะให้ผมทำยังไง จริงๆนะไอ้มาด ข้าเห็นมันชูคอกำลังจะฉกเสียเขาจริงๆตายตายแน่ๆ พวกเอ็งต้องกลับหมู่บ้านกับข้าเดี๋ยวนี้ กูไม่กลับ มึงต้องพาพวกกูสองคนไปที่วัดนั้นเดี๋ยวนี้ ว่าแล้ว เสี่ยวงก็เล็งปืนไปที่พรานมาศ ส่วนผู้ใหญ่สิงห์ก็ไม่ได้ห้ามปรามอะไร ทำให้พรานมาศรู้ได้ทันที ว่าทั้งคู่นั้นรวมหัวกันหลอกแก ทันใดนั้น จู่ๆก็เกิดลมกรรโชกแรง ต้นไม้ใบหญ้าทั่วบริเวณนั้นสั่นไหวอย่างรุนแรงราวกับมีพายุ พรานมาศยกมือขึ้นไหว้ท่วมหัว และกล่าวขอโทษขอโพยด้วยความหวาดกลัว ไม่นานทุกอย่างก็สงบลงอีกครั้ง พรานมาศจำใจเดินนำทางต่อไป ไม่นานนัก ทั้งสามก็มาถึงยังวัดร้าง ที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง ต้นไม้ใบหญ้าขึ้นรกทึบ ปกคลุมไปทั่วบริเวณ พรานมาศ จ้องมองท้องฟ้าที่เริ่มมืด แกรู้สึกใจคอไม่ดีนัก เพราะแกไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อค้างแรม ทั้งสาม เดินเข้ามาในโบสถ์ร้างและพบกับพระประธานขนาดใหญ่ตั้งอยู่ ก่อนที่เสี่ยวงจะใช้ปืนขู่พรานมาศ และบอกให้แกไปช่วยตาสิงเลื่อนพระประธาน ทั้งสองออกแรงกันอยู่นาน จนในที่สุด ก็สามารถเลื่อนพระประธานออกได้ เผยให้เห็นช่องด้านใน ที่มีหีบใบใหญ่ซ่อนอยู่ ตาสิงรีบยกหีบนั้นออกมาเปิดดู ก็พบกับพระเครื่อง และแก้วแหวนเงินทองมากมายอยู่เต็มหีบ พระดีๆทั้งนั้นเลยเสีย เราจะรวยกันแล้วเว้ยไอ้สิง <laughs> ทั้งคู่หัวเราะชอบใจ ก่อนที่จะชะงักไป เมื่อมีเลือดสีแดง หยดลงมาใส่แขนของตาสิงส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้ง ทั้งสาม ค่อยๆเงยหน้าขึ้นไปมอง ก่อนจะต้องตกใจจนแทบช็อก เมื่อพบกับร่างของพระรูปหนึ่ง สวมจีวรที่เปื้อนไปด้วยเลือด เนื้อตัวผอมแห้งจนหนังติดกระดูก มึงจะเอาของกูไปไหน พูดจบ ร่างนั้นก็กระโดดลงมาประจันหน้ากับทั้งสาม เสี่ยวงตกใจ จนหลับหูหลับตาลั่นไกปืนไปหลายนัด เมื่อตั้งสติได้ ร่างนั้นก็ได้หายไปแล้ว ด้วยความหวาดกลัว ทั้งสามจึงวิ่งเตลิดหนีเข้าไปในป่า ซึ่งตลอดทางที่วิ่งมาก็เกิดลมกรรโชกแรง จนต้นไม้ที่อยู่รอบๆสั่นไหวไปตามๆกัน วิ่งกันมาได้สักพัก พวกเขาก็ต้องขนลุกไปทั้งตัว เมื่อกลับมาโผล่ยังวัดร้างที่เดิม ผีตนนั้น ยืนอยู่ที่หลังคาของโบสถ์ พร้อมกับจ้องมองลงมาด้วยสายตาที่อาฆาต ตาสิงที่เห็นดังนั้นก็ร้องโวยวายจะเอาหีบที่ขโมยมาไปคืน แต่ก็ถูกเสี่ยวงเข้ามาแย่งไปเสียก่อน ทั้งสองยื้อแย่งหีบกันไปมา จนของด้านในกระเด็นออกมาจนหมด เสี่ยวงที่ถูกความโลภเข้าครอบงำ จึงคว้าปืนขึ้นมายิงใส่ตาสิง จนแกล้มลงนอนจมกองเลือด เสี่ยวงรีบก้มลงเก็บของที่ตกตามพื้น แต่แล้วมือของแก ก็ถูกฝ่าเท้าสีดำเหยียบเข้าเต็มแรง พอเสี่ยวงเงยหน้าขึ้นไปมอง ก็พบกับผีพระตนเดิม ยืนถลึงตาค้ำหัวแกอยู่ กูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วปล่อยกู คนโลภอย่างพวกมึง กูจะเอามาอยู่เฝ้าสมบัติกับกู หลวงตาชื่น ข้าเป็นลูกหลานของคนในหมู่บ้านแห่งนี้ พวกข้าได้สำนึกแล้ว โปรดท่านไว้ชีวิตพวกข้าด้วยเถิด ส่วนสมบัตินี้ข้าจะนำไปให้หลวงพ่อที่วัดเก็บไว้ ให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชา และจะไม่ให้ผู้ใดลุกล้ำเข้ามายังที่แห่งนี้อีก พูดจบ พรานมาศก็ก้มลงไปกราบอีกครั้ง เมื่อเงยหน้าขึ้นมา ก็พบว่าวิญญาณของหลวงตาชื่นได้มายืนอยู่ตรงหน้าของแกครู่หนึ่ง ก่อนที่ท่านจะสลายหายไป พรานมาศรีบเข้าไปช่วยเสี่ยวง และพากันเดินกลับหมู่บ้านทันที เช้าวันต่อมา พรานมาศก็ได้นำหีบมาให้หลวงพ่อที่วัด และได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง ก่อนที่หลวงพ่อท่านจะบอกกับพรานมาศว่าวิญญาณของหลวงตาชื่นได้หมดห่วงและไม่ได้อยู่ที่วัดแห่งนั้นแล้ว ให้พรานมาศช่วยเกณฑ์คนเข้าไปเอาพระประธานที่วัดร้างแห่งนั้นออกมาเสีย และให้เอาศพของตาสิงออกมาด้วยจะได้ทำพิธีให้เรียบร้อย ส่วนเสี่ยวงนั้นแกนอนจับไข้อยู่สามวันกว่าอาการจะดีขึ้น และได้ถูกเหล่าชาวบ้านจับส่งตัวให้ทางการ เมื่อเรื่องราวทุกอย่างจบลง ชาวบ้านก็ช่วยกันปิดกั้นทาง เพื่อไม่ให้มีผู้ใดเข้าไปที่วัดร้างแห่งนั้นได้อีก ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง พระเฝ้าสมบัติ หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ